ธูปพญานาค
ไหน
ธูปพญานาคมาจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่ ผมบูชามาสามวัน
อ่ะเปิ้ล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 โอ้ยไม่ใช่ก้อยนี่จุดวันนั้นน่ะ
เปิ้ลออกมา เนาะ
เดินจดดิ
ก้อย
ตอนนั้นวันนั้นใครจุดได้สามตัวตรงๆนี่คนนี้จุดได้สามตัวตรงๆ
ก้อยอะสามตัว
อันนี้มาจากแม่ฮันนี่นะเนี่ย
ตรงนั้นแหละ ตรงต้นขนุนน่ะ
วันนั้นที่
เนี่ย ต้นดอกไม้
มันจะไป
หึ
เอาละ
รอลุ้นก่อนค่อยซื้อ
สุดหล่อมาขายลอตเตอรี่ให้ ทูบทูบจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับ เดี๋ยวถ้าถูกรางวัลใหญ่เดี๋ยวถ้าถ้าพอผมไปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปถวายแก้บนนะครับ ภาพยนตร์ถ้าเกิดว่าได้หลักแสนขึ้น ถ้าเข้าสามตัวตรงๆ เดี๋ยวจะภาพยนตร์ไปถวาย แม่ฮันนี่อยู่ศรีสะเกษหนึ่งคืน ถ้าถูกรางวัลใหญ่
ไปเถอะเนาะ
เอาลอตเตอรี่ เดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับ วันนี้แม่ค้ามาถึงที่เลย แม่ค้าฮัลโหล
ตัวไหน
แม่ค้าได้ตัวไหนอ่ะชอบชอบเอาเอามองมองกล้องนิดนึงดิ
นี่คะ
อืม
แม่ค้าแม่ค้าได้ตัวไหนครับ
อ๋อยังไม่ชอบ
ฮะ
ยังไม่ชอบ
ยังไม่ชอบ
วันนี้ยังไม่ชอบ
ยังไม่ได้
เอาเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เห็นเห็นพูดบอกว่าเลขเลขตัวไหนดัง
สี่เจ็ด
เลขสี่เจ็ดมาจากไหนโอ้ยย่างนี้อีกแล้ว <laughs> เอาเขาบอกว่าสี่เจ็ดดังผมก็ไม่รู้แล้ว แต่เลขสัญจรเนี่ยเขาบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
เหมาหมดเลย
นี่ท่านผู้ชมเอ้ยนี่เบิ้งกระโหลดนี่นี่
เหมาหมดเลย
เอานี่ก็เท่าแก่ใหญ่ผู้รับเหมาร้อยล้าน
เหมาแผง
ผู้รับเหมาร้อยล้านนั่งอยู่นี่
หัวล้านผู้รับเหมาหัวล้าน
เอาเดี๋ยวมาลุ้นทูบกันนะครับ ผมบูชามาจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่ศรีอีสานอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ
ลงให้กินเบียร์รอเลย
โอ้ มาจากศรีสะเกษ
ถ้าถ้าซื้อได้เป้าปั๊บเดี๋ยวไปซื้อเบียร์เลยไม่ไปแล้วไม่ขายแล้วถ้ามีคนมองหน้าก่อน
โอ้ ไหนโอ้ ต้นขนุน หนุนโชค หนุนชัย หนุนรางวัลที่หนึ่ง ติดยัง
ติดแล้ว
โอ้ยังไม่จุด
คนนี้เนี่ยจุดได้สามศูนย์เก้างวดที่แล้วเนี่ยทูบหลวงพ่อห้ามจนนี่ทูบอาจารย์โอมนี่ถังอาจารย์โอม
ติดแล้ว
จุดตรงนี้เลยบอกก่อย
ปลุกเสก
อยู่นี่เลย
เอา
จะได้หนุนโชค
จะได้หนุนโชค
หนุนลาบนี่
งวดที่แล้วแตกสามตัวสามศูนย์เก้าถูกตรงๆเลยใช่ไหมสามศูนย์เก้า
ค่ะ
อ่า ถูกตรงๆเลยสามศูนย์เก้าเอาเนี่ยแหละคนหน้าหน้าคนถูกหวยสามตัวตรงสามศูนย์เก้าเอาเดี๋ยวมาลุ้นกัน
ค่ะมา
งวดนี้เอาโชค นี่เลขสารเจ้าแม่ฮันนี่นะครับแปดสี่แปดสี่สี่แปดรอลุ้นตัวที่สามแปดสี่สี่แปดเดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
สังคมมาให้หวย
ทูปบูชามาจากแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ น้องที่เขาถูกสามตัวเขาจุดให้นะครับ ว่าจะจับด้วยโชคหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลุ้นกัน ตัวเลขนะครับได้แล้วนะครับ แม่ฮันนี่นะครับ ให้น้องที่ได้โชคนะครับสามตัวงวดที่แล้วสามศูนย์เก้าจุดให้นะครับ นี้บูชาจากศาลเจ้าแม่ฮันนี่นะครับแปดสี่ห้าใครชอบนะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงเน้นย้ำตัวเลขเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น แนวทางเท่านั้นนะครับ ดสี่ห้าห้าสี่แปดเฮงเฮงรวยรวยท่านผู้ชมเท่าแก่ใหญ่จุดได้แล้วครับแปดสี่ห้านะครับ
มีไงเจ้ามีไง เจ้า
ตอนนี้เท่าแก่ใหญ่เหมาเลยนะครับ เหมาหมดแผงเลยแปดสี่ห้าไหน
เอาไว้
โอ้โหดิ
เดี๋ยวเจ๊ใหญ่ด่า
แปดสี่ห้า
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดสี่ห้าเอารวยรวยๆเด้อให้เจรวยรวยๆเด้อรวยแล้วก็อย่าลืมผมนำเด้อครับ
ให้มันถูกรางวัลที่หนึ่ง
เท่าแก่ใหญ่นะครับ
มันถูก
เนี่ยน
เอา
แล้วนะ
ะ
เมื่อกี้มันถูกอยู่ไหนวะสังขะเหรอ
เป็นตับตับๆเป็นตับตับๆเลยเออ
อยู่อยู่สังขะบ่รางวัลที่หนึ่งน่ะ
อยู่
สุรินทร์ชอบถูกด้วยอ่ะ
สุรินทร์
เออ
อันนี้ก็เสียผู้รับเหมาจะมั่งงวดเนี้ย
เอา เอาเท่าแก่ใหญ่นะครับ
เพชรบูรณ์งวดนี้แหละ
เจ๊ใหญ่เสียใหญ่เหมาเลยครับแปดสี่ห้านั่นซื้อจริงๆได้ครับนี่ว่าได้ดึงเล่นๆได้ครับเอารวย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 ผมเอาตัวกลับก็แล้วกันผมงบน้อย ก็เอาแปดห้าก็แล้วกัน
เออแบ่งกันคนละใบ
แปดสามสองสามแปดห้ารวยขึ้นกัน
แบ่งกันรวยคนละใบก็ได้
สาธุ แบ่งกันรวย
แบ่งกันเลยคนละใบเธอเนาะ
เอา รวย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 
คนละใบสองใบ